ว้ายตายแล้วคุณขาคือว่ากลิ่นหอมอบอวนมากตอนนี้
ใช่ กลิ่นแตะจมูกมาก
แต่ที่จริงไม่อยากให้กลิ่นเตะจมูกอยากให้อย่างอื่นเตะจมูกมากกว่าแต่เพิ่เป็นกลิ่นของขนมปังนะคะแล้วก็ขนมเปี๊ยะด้วยนะคะขนมเปี๊ยะเจ้าถิ่นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพลอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจ้าของยังดูเด็กอยู่เลยอ่ะ
อืม
ก็เริ่มแรกเลยนะคะ ก็เจ้าถิ่นจะเป็นร้านกาแฟก่อน
ค่ะ
ในโดยโดยส่วนตัวแล้วก็คือเจ้าถิ่นอะในความหมายของพลอยก็คือเหมือนเหมือนกับเป็นว่าแบบอยากอยากส่งมอบสิ่งดีๆให้กับ
อืม
อ่า
คนที่มาเยือนก็เหมือนกับขนมกับกาแฟที่เราอยากให้ลูกค้าอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นชื่อแบบไทยๆที่ว่าเจ้าถิ่น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะโชคดีจังถ้าพวกเราตั้งชื่อขนมเปี๊ยะพวกเราคงเป็นขนมเปี๊ยะเจ้าที่ แต่โชคดีเป็นเจ้าถิ่นตอนเอาตอนไปกับกาแฟก่อนอยู่แถวไหนฮะมีร้านหน้าร้านไหมฮะ
ใช่ค่ะ มีค่ะตอนนี้มีสิบเอ็ดสาขาค่ะ
จ้ะ และร้านกาแฟก็ยังมีอยู่ไหมฮะตอนนี้
มีค่ะ
ก็ยังมีเป็นร้านกาแฟเจ้าถิ่นใช่ไหมฮะแล้วไอ้ลายขนมเปี๊ยะนี่มันแตกออกมาได้ยังไงเอ่ย
ใช่ค่ะ เริ่มต้นนะคะก็คือจะเป็นลาวาไข่เค็มค่ะเป็นตัว
จ้ะ อืมอืม
signature แล้วก็เป็นตัวแรกของที่ร้าน
ค่ะอืม
ค่ะขายดีที่หนึ่งเลยเปี๊ยะ
จ้ะอ๋อแบบนี้เลย
อันนี้ก็ก็ก็คือเป็น เป็นไส้แรกของที่ร้านเลยค่ะแล้วก็ไส้
ค่ะ
อ่ะแกะแกะ
ต่อมาก็จะมีฝอยทองค่ะมีหมูแดง
จ้ะ จ้ะ
มีช็อกโกแลตฝอยทองไข่เค็มแล้วก็
โห
น้องใหม่ก็คือจะเป็นไส้ถั่วไข่เค็มค่ะ
อ่า ไหนเปิดเปิดเปิดนี่แหละ
ไม่
ทำไมขนมเปี๊ยะเจ้าถิ่นที่เป็นลาวาไข่เค็มที่ออกมาลายแรกถึงต่างจากร้านอื่นแล้วก็อร่อยสุดๆไปเลยค่ะคุณพลอยค่ะ
ถ้าถ้าเป็นสำหรับพลอยนะคะพลอยคิดว่าตัวแป้งแล้วก็ตัวไส้ค่ะที่จะมีความเป็นเฉพาะ
อืม
ดี
ตัวมากกว่า
ขออนุญาตชิมเลยนะ
ได้ค่ะ
อื
อืมว้าว
ม ดีมาก
อร่อยมาก
ขนมเปี๊ยะที่ร้านก็คือจะไม่หวานไปไม่เค็มไปค่ะ
ฮะอืมแล้วตัวลาวาแบบว่าอร่อยมากแบบไส้มีความนวลเนี่ยแล้วตัวแป้ง
อืม
ตัวแป้งยังมีความนุ่ม และมีความนิ่ม
คือ ไส้เนี่ยอร่อยมากอยู่แล้วแต่ความแป้งอ่ะคือมันนิ่มมาก
อืม เนาะ อืมมันอร่อยมันนวลเนียนอ่ะ
อืม
อร่อยจริงๆอันนี้คือไส้แรกลายแรกเลย
ใช่ค่ะ
เปิดมาตอนนั้นปุ๊บย้อนกลับไปห้าหกปี ทำเองหมดเลยเหรอฮะ
ทำเองค่ะเริ่มต้นจากการทำโฮมเมดที่บ้านก่อนแล้วก็
อืม ค่ะ
ลูกค้าชอบแล้วก็
อื ม
ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จน
ค่ะ
คิดเองค่ะ
จริงปะเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เออ
เออ
เริ่มแรกก็คือเหมือนตอนแรกเราเป็นร้านกาแฟใช่ไหมคะแล้วเราอยากจะขายขนม
อืม
ฮะ
ซึ่งให้อยากอยากได้ขนมที่มัน
อืม
take away ได้ที่มันแบบว่า
อืมอืมอืม
ซื้อง่ายแล้วก็สะดวกซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตั้งใจทำขนมเปี๊ยะ
ค่ะ อืม ขนมเปี๊ยะลาวาไม่ใช่ง่ายนะเพราะว่าข้างในไส้เป็นลาวานะทำยากนะให้มันไหลออกมาแบบนี้แล้วก็ให้มันไหลออกมาพอดีแบบนี้โดยที่แบบ มันอยู่ในอุณหภูมิปกติอย่างนี้ด้วยอะค่ะอืมปัจจุบันมีกี่ไส้นะคุณพลอยเอาคอยอีกทีหนึ่ง
อ่าตอนนี้มีห้าไส้ค่ะ
ห้าไส้ค่ะก็คือมี
ใช่ค่ะ ลาวาไข่เค็มฝอยทองไข่เค็มค่ะแล้วก็หมูแดงไข่เค็มแล้วก็ฝอยทองช็อกโกแลตไข่เค็มแล้วก็น้องใหม่ก็คือไส้ถั่วค่ะ
ค่ะ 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 อุ้ยอยากชิมน้องใหม่น้องใหม่อยู่ไหนเอ่ย
แต่ก่อนจะไปน้องใหม่
น้องใหม่อยู่
ทำไมทำไมทำไม
ฝอยทองไข่เค็มคือที่สุด
เออเปิดออกมาเปิดออกมาเปิดออกมาเลย
โอเค
เพราะว่า
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพลอยเปิดให้
ก่อนที่จูนจะรู้จักร้านเจ้าถิ่นอ่ะมีคนเอามาฝากจูน
จ้ะ อ่า ตายแล้ว
อืม
หนู ฝอยทองเขาไม่ได้เป็นฝอยทองแห้งๆนะ
แน่นมากด้วย
เป็นฝอยทองแบบฉ่ำๆด้วยนะแล้วก็แบบ
มา คนละครึ่ง
ได้ดิ
ฝอยทองที่ร้านจะไม่ค่อยหวานมากเท่าไหร่ค่ะไม่
อืมอู้ฝอยทอง ไม่ถึงเอแคร์อะ เอแคร์ต้องกินแบบอย่างละลูกอย่างละลูกอย่างละลูกอะฝอยทองช็อกโกแลตคืออย่างไร อ๋ออันนี้ฝอยทองช็อกโกแลตหรอ
ใช่ค่ะ
ฮะ
มันเหมือนเห็ดเนาะ
เออเหมือนเป็น feel แบบไอ้ซาลาเปาเห็ดที่เขาชอบทำกันอย่างนั้นน่ะเออแต่ว่ามันเป็นลูกน่ารักน่ารักแล้วกินคำเดียวได้เนาะหรือเราต้องแบ่งครึ่งกันอีก
เออ กินเลยคนเดียวเอาได้เลย
ขอแบ่งละกัน
แต่ว่าถ้าเวลาอุ่นนะคะช็อกโกแลตด้านในอ่ะจะจะไหล
จะเยิ้มเลย
อ๋อจะเป็นลาวาเหมือนกันนี่อุ๊
เยิ้มอันนี้อุณหภูมิ
อ๋อ
อ๋อเนื้อสัมผัสมันเป็นอีกแบบหนึ่ง
มันจะเป็นช็อกโกแลต
อ๋อ
เลย
อ๋อนี่เราเขายังไม่ได้เวฟไง
นี่
ถ้าเวฟปุ๊บมันจะไหล
อืม
อ่ะแล้วแบ่งครึ่งเท่ากันอ่ะเธอกินอันนี้
อ่า
<laughs>
อืม
อืม ทำช็อกโกแลตดี
อืมอร่อยแล้วอะ
คือสายขนมหวานนะทุกคนต้องชอบ
อืม
กินง่ายนัวนัว
คุณเขาทำฝอยทองอร่อยอะ
ฝอยทองเขารับมา
ทำเองไหม
เป็นเฉพาะเฉพาะของที่ร้านเจ้าถิ่นเลยค่ะ
อื
อืมเหมือนฝั่งเขาทำอย่างนี้เหรอคะ
ม
ใช่ค่ะ
อืม อร่อยมาก
อร่อยเลยอร่อยดี
อันนี้อะไรคะ
อ่าไส้น้องใหม่ค่ะไส้ถั่วถั่วไข่เค็มค่ะ
คือ อร่อยล่าสุด
ถั่วถั่วไข่เค็ม
ใช่ค่ะ
ถั่วอะไรอ่ะ <laughs> บอกว่าไม่ใช่ ไม่ได้กลัวนะคะแต่หมายถึงว่า
จะต้องรู้ให้ได้เลย จะต้องให้เขาพูดชื่อพันธุ์ถั่วออกมาให้ได้ ว่าเป็นถั่วเอาเป็นลูกกุ๊กกักจากประเทศอมรักกักกุ๊ก นี่แหละค่ะแต่ว่ายังไม่ตอบคำถามทั้งหมดนะว่าถั่วอะไร
ก็ยังไม่รู้อีกว่าคือถั่วอะไร
อ๋อเป็นถั่วไข่เค็มแบบนี้อุ้ยเหมือนจะอร่อยเลยอ่ะ
จะลูกค่อนข้างเล็กค่ะจะแบบว่า
อะไร
อร่อยมากถั่วคือแบบไม่หวานมากเกินเกินไปคุณผัดทานกับไข่เค็มตัดกันแบบว่าอร่อยสุดๆ
ใช่
นอกจากขนมเปี๊ยะ ทำจนรวยละเป็นแบบพันล้านเลยรวยแบบมากๆเลยยังแตกเป็นลายขนมปังอีก
อ่าเริ่มต้นก็คืออยากให้เจ้าถิ่นมีความหลากหลายมากขึ้นบางทีมีขนมเปี๊ยะลูกค้ามาทานเราทุกวันอะไรเงี้ยค่ะก็บางทีก็
ค่ะ ค่ะ
อยากจะมีให้เปลี่ยนบ้างเพิ่มเติมบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม ค่ะก็เลยเป็น
เป็นอะไรบ้าง
มีครัวซองไข่เค็มค่ะ
อ๋อ
อันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นตัวนี้ตัวนี้ค่ะ
อุ้ยน่ากินมากดูสิ
ทำไมถึงทำครัวซองมาเพิ่มอะคะเพราะว่าจูนก็เชื่อว่า
อืมอร่อยมาก
ยอดขายจากขนมเปี๊ยะคือแบบต้องเยอะจนล้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยทำไมมาทำครัวซองเพิ่ม
อยากอยากให้ที่ร้านมีหลากหลายมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อื ม แต่เราก็มีลูกมือช่วยอยู่แล้วจะบอกนะว่านี่ก็คิดสูตรเอง
ให้ให้ลูกค้าไม่เบื่อใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
ตัว
อุ้ยตาย
ชอบจังเลยชอบผู้หญิงทำเบเกอรี่ดูน่ารักน่าทะนุถนอมเนาะ
ตัวลาวา
อยู่บ้านทำทุกวันเลย
อ่ะมาลองชิมอันนี้กัน
ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
แค่กล้วยหอมค่ะ
เค้กกล้วยหอมเอากล้วยจากไหนมาดามไม่ใช่
ทำไมอีกแล้วถามอีกแล้วกูบอกก็จะรู้ให้ได้กล้วยก็จะต้องรู้ให้ได้เลยมาจากไหนลพบุรีสุพรรณบุรี
อ่าเป็นคนชอบเค้กกล้วยหอมอยู่แล้ว
อืม
แค่กล้วยหอม
กินทั้งโลฟเลยดิอะชอบอะ
เฮ้ย
สูตรของที่ร้านจะใส่กล้วยเยอะมากค่ะ
ใช่ไหมฮะอืมกี่โล
อืม กล้วยเพศผู้เพศเมีย
จะรู้ คนไม่กล้ามาแล้วรายการเราอะรายการเรามาล้วงสูตรฉ่ำเกิน
อื ม
เจ๊ขอครึ่งนี้
อ่ะครึ่งใหญ่อ่ะ
แล้วเจ๊อ๋อมันมีกล้วยแล้วแล้วอ๋อแล้วมีแบบเป็นเหมือนกล้วยข้างหน้าอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
โอ้มันมีเส้นข้างในใช่
อืม
อืมนิ่ม อืมอร่อย
อืม
มันมีความเนยๆเนาะ
เนาะอืม
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เนยๆเค็มๆเนยๆแบบ
แล้วมีความฉ่ำๆไม่ได้เป็นแบบแห้ง
อืม แล้วอันนี้อ่ะอันนี้อันนี้
อันนี้เป็นครัวซองไส้กรอกค่ะ
ๆอืม
นี่คือ basic ที่แบบว่าทั่วไปต้องกินอยู่แล้ว
ใช่
แต่ว่าลายล่าสุดที่เพิ่งเปิดออกมา
เออ
ก็จะเป็นขนมปังเกลือค่ะ
อยู่แล้วมันนี่ชอบมาก
เออค่ะ
ทำไมถึงจะคิดทำขนมปังเกลือขึ้นมาคะ
เอ่อ <laughs> อยากทำ
อยาก
อีกแล้ว
โอเคเข้าใจเราจะไม่ถามแล้วว่าทำไมทำอันนู้นทำอันนี้เขาอยากทำแค่ว่าทำไมต้องเป็นขนมปังเกลือขนมปังอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ
เออ ขนมปังนงปังเนยเลยไม่ทำ
อืมอืม
จะรสเค็มๆมันๆค่ะ
อืม
อืม อยากอยู่บ้านนะนั่งเอาเนี้ยแล้วก็กินกินกินแล้วก็ดูทีวีไปเรื่อยอ่ะ
เนาะ
อืมอร่อยอ่ะ
ขอกินแค่ข้างใน
ฮะ <laughs> มีด้วยเหรอ
นี่ไง อืม
ต้องกินเกลือด้วยค่ะ
เอ้าเกลืออยู่ไหนอะ
ข้างหน้า
อ๋อ
ไม่งั้นเขาจะเรียกว่าขนมปังเกลือเหรอ
ไม่เป็นไรอยู่ข้างใน
อืมอร่อยอ่ะ
แล้วก็มีเค้กกล้วยหอมนูเทลล่าด้วยค่ะ
อันนี้เหรอคะ
อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อเขาเป็นเป็นนูเทลล่า
ใช่ค่ะ
แกฉันมองผ่านฉันคิดว่าเขาแปะอินทผลัมไว้ข้างบน ขอร้อง เฮ้ยแต่มันก็เป็นไปได้นะเค้กกล้วยหอมอินทผลัมอ่ะ
ตัวนี้เด็กๆจะชอบค่ะเพราะว่ามีความ
เด็กๆก็ชอบเธอต้องชิมให้ออก้าออกูด
ส่งมอบแล้วค่ะเอาเลยค่ะ
เอ๊ะไม่ใช่อินทผลัม
ช็อกโกแลตเอ่อนูเทล
นูเท
นูเทล
ล่า
ลล่าเธอดูนะ
ล่า
อืม
เธอดู เธอดูนี่
อืม
มันมีความแบบ อืม
สายขนมสายคุกกี้อะต้องนี่เลย
ก็ที่ร้านก็จะมีมากกว่านี้ค่ะจะมีพวกของเป็นกรอบเค็มเป็นขนมอื่นๆอีกที่ที่ไม่ได้
อืม ค่ะ
อืม
เอามาในรายการด้วยค่ะ
ค่ะ อืมแต่ว่าตอนนั้นที่ออกมาใหม่ๆแม้กระทั่งตอนนี้ก็ตามคือคนแชร์ในโซเชียลเยอะมาก เขาฮิตไปฮิตไปฮอตไปอะไรตอนนั้นตอนถ้าเกิดย้อนกลับไปห้าหกปีตอนนั้นเขาแชร์กันอะไรกันครับบ้างคะ
มีลาวาไข่เค็มค่ะใช่ค่ะแล้วก็ฝอยทองไข่เค็มก็ตอนนั้นก็ทำคู่กันมาแล้วก็ค่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
ใช่ไหมอืม ค่ะ อืม ค่ะอืมหลายคนอยากจะตามไปทานแล้วค่ะขนมเปี๊ยะเจ้าถิ่นนะคะที่คุณพลอยนะคะฝากร้านไว้หน่อยดีกว่าจ้า
ก็พลอยก็ขอฝากร้านขนมเปี๊ยะเจ้าถิ่นนะคะแล้วก็ร้านกาแฟเจ้าถิ่นนะคะให้ทุกคนได้ลองชิมกันนะคะตอนนี้ร้านเจ้าถิ่นมีสิบเอ็ดสาขาค่ะสาขาหลักจะอยู่ที่เลี่ยงเมืองปากเกร็ดยี่สิบสามค่ะ ร้านเจ้าถิ่นมีจัดส่งทุกช่องทางเลยนะคะสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศเลยค่ะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์แอดเจ้าถิ่นหนึ่งค่ะ TikTok Facebook ได้หมดเลยค่ะค้นหาคำว่าร้านเจ้าถิ่นค่ะ
ค่ะ
เอาทุกทางเลยอะ
แต่ไม่เชื่อว่าคุณพลอยพูดไม่เก่งนะพูดเยอะกว่ายายจูนทั้งรายการ
กินไง ฉันชิมอย่างเดียว
เห็นไหมล่ะอ่ะวันนี้นะคะก็อร่อยมากๆเลยนะคะตามไปอุดหนุนกันได้นะขนมเปี๊ยะเจ้าถิ่นอร่อยจริงค่ะคุณค่ะยังไงขอบคุณคุณพลอยมากนะคะ
confirm ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้ค่ะหมดเวลารายการของเราแล้วนะคะพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะครั้งหน้านะคะวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ
ครั้งแรกที่กินกาแฟ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ